สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับนี่เป็น บรรยากาศยามเช้าๆนะฮะตื่นขึ้นมา วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ยโรงแรมที่พักก็คือ L Hotel นะครับตั้งอยู่กลางเมืองขอนแก่น นะครับนี่ สภาพอากาศตอนเช้าๆประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ ท่านก็จะเห็น บรรยากาศของเมืองขอนแก่นยามเช้านะฮะ ที่สำคัญมีเสียง ไก่ขันด้วยนะครับนี่เอกเอกเอกนะฮะปลุกเตือนเราตั้งแต่เช้าเลยครับ นะนี่คือบรรยากาศยามเช้า ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อาบน้ำ เสร็จใหม่ๆเลยนะเนี่ย <laughs> นอนดึกแต่ว่าตื่นเช้ามาชมบรรยากาศยามเช้าที่ เมืองขอนแก่น นะครับ สบายๆวันหยุดครับวันนี้ครับทุกท่านที่ ได้พักผ่อนเนื่องในวันหยุดนะครับแล้วก็ตื่นมา ชมบรรยากาศยามเช้าพร้อมๆกับผมนะฮะนี่เปิด นะฮะไลฟ์สดให้ได้ชมนะฮะนี่บันทึกเทปสดๆเลยนะครับให้ได้ชมบรรยากาศยามเช้า ของเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับที่เมืองขอนแก่น เห็นธรรมชาติที่สวยงามนะฮะมองไปไกลๆนู่นนะฮะคล้ายๆเป็น หมอกลงนะฮะบางๆแล้วก็มีแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมาแบบ อ่อนๆนะฮะแสงแดด ไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ชมภาพ ด้านหลังดูนะฮะ ความสวยงามในขณะนี้ครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคนที่ติดตามชม การไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับในเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่เมืองขอนแก่น นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็น บรรยากาศจากโรงแรมที่พักนะฮะ ในช่วงขณะนี้ ประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ ยามเช้าๆนะครับเราก็จะเห็น คล้ายๆหมอกบางๆนะฮะ เป็นหมอกบางๆที่ลงมา ปกคลุมในช่วงยามเช้าๆแดดอ่อนๆนะครับ นี่เป็นบรรยากาศจาก บริเวณที่ผมยืนอยู่นะครับชั้นหก โรงแรม แอล Hotel อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่บรรยากาศ เช้าๆแบบนี้ หาชมได้ยากครับท่านผู้ชมครับ